มึงเป็นนักร้องกูจุ๊บเป็นกูจอกตายไปไปในโรงเรียนกัน นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ไอ้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าพลึก นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบ
ชาติ ตั้งให้เย็นคนไม่ได้อยู่ต่อสดน้ำชา
ไม่ได้กูเห็นก็เขียนไว้แล้วว่าชาร้อน15ชาเย็น20ตั้งให้เย็นนะตุกละมาบาทกูไม่ซื้อ เราคนใต้ไม่ใช่โรโบเนี่ย
เข้าใจผิดตายแค่เรื่องรบผลแมวแล้ว คนเราเป็นศิลปินรบผลไม่ดีอย่างกูเป็นนักร้องทำไมที่วัน นักร้องกับเพื่อนดังนักร้องใจอยากดังตรงข้าวสังกัด เรื่องข้าวสังกัด กูไม่มีเวลาดักกันเลย ถ้าเป็นนักร้องแล้วดักกัดอยู่เลยกูไม่เป็นหรอกว่าบ้าง แต่ดักได้แล้วไม่ดักกันทั้งมันเลยกัน ผมบูนัดเลย สังกัดขายไม่ใช่สังกัดมาดักปลาสังกัดขายมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้งานเด้อ ได้เป็นนักร้องป่าเป้าออกสักจุดกูตะวัดดังร้อยเลยนะมึงจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้าเลยดังตายแต่กว่าป้าแล้วอยู่แต่แล้ว บาชุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกแต่มึงเป็นนักร้องกูจุ๊บเป็นกูจอกตายไปไปในโรงเรียนกัน นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ไอ้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าพลึก นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมหลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องได้เป้า ตั้งไงโต้จุน บายไตมึงฝากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประการนักร้องกูไม่แต่จำนาน ไม่จำนาน กูไม่จำนานกูต้องปากตาลาปากนังดูตายมึงแต่กูไปอยู่ที่เขาทำนังที่น้อยแต่โรงการรัฐตรงนี้ อันที่เขาทำนัง นายมึงปากเลยที่โตเจียงล่อเจียงมันหนาที่ปรุง หันเจียงให้ชัดเจน เพราะนั้นเขาจะจับได้กูปากเลย
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง รวดขึ้น ปรับลง รวดขึ้น
มึงพวกเปล่าของตาปลายไว้หลัง ฮะ
แล้วความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย แล้วเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า ขึ้นมาแน่ตับระเบิดนี่ทางกองลุยแกก่อนไว้เลย กูยิงตายตั้งลิงกับปลายเอกตั้ง โลปี้ไอ้เรื่องก็ อย่าไปตาไก่โต้แต่แกมันเตี้ยซื้อแล้วซื้อแล้วบริเวณซื้อแล้ว วันนี้นะแกนะ ตอนเดียวคุยเป็นนักร้องนะกูคนนี้เป็นนักร้องกูพานักร้องอื่นมาร้องให้พี่น้องก่อน วันนี้นายห้างได้ติดต่อมาโดยตรงเลยได้เลย นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ใช่ได้แล้วแกกูทำให้กูให้แก ฮันเดอนึกตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจะได้ว่านักร้องที่มีความสามารถมาก ศิลปินคนนี้ไหน เดี๋ยวใจเท่ อย่าแคบเลย อย่าวิ่งให้พิษเล่นรอดีจนงั้น ศิลปินคนนี้ไหน ก็ไม่ได้รอไม่ได้ว่าความสามารถมาก ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยัง ให้รองป่าร้อยเลยกูกันแล้ว ฮะ ไม่ร้อยมึงว่าวิ่งให้โจกเล่นเจ้า หากว่าตั้นพร้อมแล้ว ฉันจะได้พบกับ ศิลปินนักร้องที่นิสัยดี เหล้าไม่กิน